สำบายดีอยู่ดีมีแห้งกับหมอแตงบ้านราชนะครับ วันนี้เดินทางมาเอ่อจะไปหัวหิน พอมาแวะพัก ที่บนภู เดินไปเดินมาก็เดินดูสมุนไพรตามปกตินะครับ วันนี้ก็มา เจออยู่ที่นี่ก็มีต้นหนึ่ง เราก็มาดูว่ามันคือต้นอะไรนะครับ เคยเห็นกันไหมครับนี่ อันนี้มันจะ ใบยาวๆเล็กๆนะ รสชาติก็ขม ขมแต่ไม่ขมไม่ขมมากเหมือนวรเพชรไม่ขมมากเหมือน เอ่อฟ้าทลายโจร แต่ก็มีรสขม ลำต้นสีเขียวนะครับ เขียว ใบยาวๆอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างเหมือนจะมีหนาม หนามเล็กๆ หนามเล็กๆนะครับอยู่ตรง ตาพวกนี้อยู่ตามลำต้น อันนี้เขา เรียกชื่อว่าต้นแจง ต้นแจงก็ลดขมนี่ก็บำรุงลดความร้อนในร่างกาย ลดความร้อนได้ก็แสดงว่า เขาบำรุงน้ำดีได้ พวกที่เป็นเกี่ยวกับโรค อาหารไม่ย่อย <coughs> ความร้อนในร่างกายนะครับเอาต้นนี้ไปต้มกิน เออก็ใช้หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือของเราก็ เอาไปต้ม แล้วก็ดื่มครั้งละหนึ่งแก้ว เช้าเย็น ในทางยาทั่วไปจะมีต้นแจงนี้อยู่ในพวกยาตำรับของมะเร็งด้วย หลายหลายตำรับอยู่ แต่ว่าทางอีสานนี่จะไม่ค่อยมีแล้ว ขึ้นมาภาคกลางนะ ขึ้นมา ใกล้ๆจะถึงกรุงเทพเนี่ยเพิ่งมาเจอ มาเจออยู่ที่โคราช <coughs> เดี๋ยวต่อไปก็ คือถ้าไปเห็นอีกทีหนึ่งอยู่แถวภาคกลางก็คือนครปฐม นครปฐมมีหลายต้น วันนี้ก็พอได้รู้จักใบรู้จักอะไรแล้วก็ รู้จักลักษณะรูปร่างหน้าตาเจอแบบนี้ เอ่อกินได้นะต้นนี้ ไม่เบื่อ แต่เป็นยารักษาโรค นะครับ คลิปนี้สั้นๆมีความหมาย ฝากไว้กินแล้วไก่ช่วงไห้เศร้าอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้อง